ดีค่ะ
วันนี้น้ององุ่นจะมาพูดคำขวัญวันเด็กปีนี้ อ้าว เริ่ม
มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ช่วยกันสร้างประชาธิปไตย
ชัดไหมคะ เอาอีกรอบนึงได้ไหมคะลูก เพราะว่าเสียงมันเบา หนูพูดดังกว่านี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะ มองโลกกว้าง
เออ
คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ช่วยกันสร้างประชาธิปไตย
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็น้ององุ่นมาพูดคำขวัญประจำวันเด็กปีนี้เป็นยังไงคะ ไปเที่ยวงานวันเด็กสนุกไหมเอ่ย
สนุกค่ะ
ได้ขนมเยอะไหมคะ
ได้เยอะ
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ ขอบคุณค่ะ